ตะกร้าจากท่านทิติหน่อย ตะกร้าไม่พอ
ตะกร้าหมดครับ
ตะกร้าหมดเหรอ
ครับ อันนี้ที่นี่ได้ห้าใบ
โอ้ยห้าใบต้องทำอะไรเนาะ
มันมีแค่นั้นครับอาจารย์คือเฉลี่ยหมด
ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายตรงตามจุดไหนที่เขาใช้แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเก็บที่เขาใช่ค่ะส่งมาที่นี่หมดเลย
แค่เดินทางมามันก็หมดกำลังแล้วพวกนี้
ถ้าเดินมาด้วยเหรอ
ใช่เดินมา
เดี๋ยวไปถ่ายในห้องดิไปถ่ายแต่ละห้องเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลย
แต่เป็นเรียกว่าทุกอย่างไป
นั้นเราไปเอาเข่งที่เขาไม่ใช้มาอีกไหมอะ
เดี๋ยวพี่หลิวเราถ่าย
อะไรนะ
นี่ก่อนเพราะว่ากำลังพลมาเพิ่ม
ท่านไปเอาเข่งกันดีกว่าปะไปตามหาเข่งกันดีกว่าปะ
กองวิชาการมี7 อัน
ใช่ปะใช้หรือเปล่าล่ะ
ไม่ค่อยได้ใช้
อะไรนะไป
แป๊บนึง
ท่าน ได้ค่ะ ไปขับเอง
ไม่ครับ